มันย้ายนะ ไม่ไหวเพื่อนลื่น มันมีรถแล้วอ่ะ คันนี้ไหวนะเพื่อนสองคน ก็ไหวเก็บได้เยอะนะเพื่อนนะ เอาทีเดียวเลยเพื่อนจบทีเดียวแบกขึ้นทีเดียวเสร็จเลยนะจบเลย พักเดียวก็นานแล้วเพื่อนคันนี้นะ เดี๋ยวไม่กี่กองเพื่อนแต่ก็หลายกองกันเหลือครึ่งอ่ะ เพื่อนเดี๋ยวไปดูคันมานะย้ายรถกันบ้างนะมานะก็จะย้ายแล้วนะ อันนี้กำลังเอาขึ้นนะ เพื่อนไหวนะเพื่อน ลื่น ขนาดลุงน้อยเดินยังติดรองเท้าเลยนะดินเนี่ยดินเนี่ยเพื่อนนะติดรองเท้า ดินยังช้ำๆอยู่เลย ต้องใช้รถช่วยเพื่อนนะ ลุงน้อยก็ไม่รู้นะจะเป็นไงหัวจะแนวนี้เพื่อนนะ ต้องลุ้นว่าฝนจะเปิดได้กี่วันนะ ตรงนี้ก็ตกนะตกทั่วนะ บ้านลุงน้อยเมื่อวานก็ตก แต่ที่ไร่ไม่ตก ตกเป็นย่อมๆตกเป็นที่ๆเพื่อน ถอยหลังนะเพื่อนถอยหลังอยู่เอา ไม่ได้ใบมีดหน้ามา จอดทีเดียวนะเพื่อน เอาทีเดียวเลยแบกขึ้นยาว แบกช่วงท้ายด้วยนะ ช่วงท้ายขึ้นแล้วก็ช่วงหน้าขึ้นทีเดียวแล้วก็คงจะออกจากไร่เลยนะ รถหนักออกจากไร่เลยเพื่อน มันก็เหลือ หน้านี้นะปั่นจะจบแล้วเพื่อนเนี่ยเหลือไม่เท่าไหร่แล้วแล้วก็มีเสื้อดำนู่นก็ในนั้นเพื่อน มันก็เหลือไม่เยอะแล้ว คนท้ายก็เริ่มทยอยแบกขึ้นกันมานะ เครื่องแซทีนู่นใกล้แล้วใกล้จะเสร็จแล้ว อันนี้หมูสองก็ทยอยมาเรื่อย อันนี้ก็เจ้าของชื่อมานะเนี่ยเพื่อนเนี่ยพันท้ายนะถึงน้อยไทยเนี่ย นี่ชื่อมานะ ทรรันนะเพื่อนเนี่ย
เออนั่น
น้อยไทย
คนเราอะ คนลาว
โอ้โหมึงจะดินไปเยอะกันใหญ่เด้อ โอ้โห เจ๊ผายเดี๋ยว
ก็มันแกะไม่ออกอะมันทำไงอะ
นี่แกะนี่แกะ
แกะมั่งเดี๋ยวก็เหม็นโวยอีกกู
แกะ
แกะ
นี่ก็แกะแล้วเนี่ยไม่แกะเลยวันนี้แกะเลยละ
พันไม่ไหว
2,750แล้วเนี่ย
แต่เขาเข็นไปปางมาฆ่าว่ะ
เขาไปนู่นมั่ง เขาเอาไปทาง
ไปชาทั้งลาว
เพื่อคันนี้ใช้กระแบนะใช้กระแบแบกเพื่อนเนี่ย
เขาไปเข็นไปชาทั้งลาว
หัวดีนะหัวไม่เน่านะแบกเนี่ยหัวสวยๆเลย นะเพื่อนกระแบหาดูยากนะกระแบ
ทำยังไงก็จะผายกระเสือกเปิดเนี่ย หน้าเนี้ย เคยเปิดกลางเดือนพฤศจิกา
เขาถ้าไม่เปิดเขาก็ไม่ขุดกันแล้วเนี่ย
เพื่อนนะไฟ ติดไฟ LED ใต้ล่างนะเพื่อนนะ สวยๆเลย แจ่มโปดนะเพื่อนนะ แจ่มแน่นอนนะครับ ไฟนี้แล้ว
สองพ่อลูกก็ลงสาให้ไปเก้าร่องแล้วยัง
เฮ้ยแล้วก็เป็นตันแล้วนะ
ได้มั่ง
โอ้ไม่ได้ไงมันหนัก
กว่าครับ
มันหนักด้วยดินด้วย
เห็นบอกดีก็นอนอยู่บ้านเฉย
นอนดูไบเฉยดีกว่า ดาวกูนอนมาเจอเด่นติด
ปั๊มไม่ไหวเลย
เราลุกก็ไม่ลุกซะแล้วอ่ะ
เพื่อนเศรษฐีออกนะ ออกไรนะเพื่อน ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะเศรษฐี เก็บเสร็จแล้วเพื่อน ทางก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะ โอ้ นี่เฉพาะช่องเลยเพื่อนทาง เก็บขอนไม้เพื่อนขอนไม้ขวาง อาจจะขึ้นถนนแล้วนะเพื่อนเนี่ย โอ้เพื่อนเกี่ยว เชือกกระเถาเพื่อน
นี่แหละ รถฝากเขา
ปาดเนินนะเพื่อน เกี่ยเนินออก เพื่อนข้างในจะขยับแกนะ ไม่รู้จะขยับไหวเปล่า เพื่อนเนี่ยหมูสองเนี่ยคันนี้ดินน่วมมากคันนี้เพื่อนเนี่ยยันหน้าเนี่ยนะกลัวจะสุดเนี่ยเพื่อนดูข้างในนั่นเพื่อน ในนู้นน่ะ ขยับได้เพื่อนคันนู้นนะ แต่จะเริ่มสุดแล้ว มาหน้าหนึ่งเพื่อนตอนนี้น่าจะออกก่อนนะเก็บมาถึงหน้านี้แล้วอ่ะ เพื่อนรอรถนะ รถไปดันตูดเพื่อน เนี่ยเพื่อนกับแบร์
แพงอะเด็กโอ้โหไม่ไหว คง700-800เลยอะ ซื้อไปทำอย่างก็แบกไปแบกเองได้เนี่ย ขาย
จะไม่ค่อยมีคนใช้
ทำออกมาจากเรือนจำไหมเนี่ย บอกโคตร
นี่น้ำตายมึง เก้าล่องแล้วนะ
สองคนไปอีกอ่ะ เจ็ดไปอีกอ่ะ
ไอ้เมื่อวานไอ้เอกกับไอ้แจ้คุยกัน เอ๊ะกูบอกแล้วให้มึงก็มาบวยมาบวยจะได้
มันไปหลัง ที่ผมต้องรอนะมันเลยทางแยกไปแล้วมันถอยหลังกลับไป
บอกเขาอย่างนี้ให้เขาหยุดหนูจะเลี้ยวเขาเลี้ยวเลย
เลื่อนนั่นเพื่อน น่าจอดทีเดียวเลยนะ จอดทีเดียวนะเพื่อน เดี๋ยวเก็บช่วงนี้เดี๋ยวก็หมดแล้วเพื่อนเนี่ยใกล้แล้ว ก็น่าจะคันนี้ก็น่าจะเลื่อนเลยเพื่อนแล้ว คันนู้นน่าจะเลื่อนอีกทีนะนู่นน่ะ น่าจะเลื่อนอีกทีมันอยู่ช่วงหน้านู่นนะ เพื่อนเนี่ย อุ้ยร่องเล็กนะเพื่อนเนี่ย ก็ไม่ใช่ร่องใหญ่เพื่อน ร่องใหญ่แต่ใช้สายพานกดลงนะเนี่ย โอ้เพื่อไกลเหมือนกันแต่ นะจอดทีเดียวเลยนะ คันนี้ก็อีกทีก็หมดแล้วเพื่อนเหลือไม่กี่กองนะคันนี้ ทีเพื่อนถอยไปแล้ว
ลอง ไม่รับดี
เพื่อนๆเนี่ยหัวกระตกสร้าง นี่นะเนี่ยแป้นอ่ะแป้นสร้างเลยเนี่ยดูหัวกระตกเนี่ย ใหญ่นะหัวตกอ่ะ ข้างหลังเป็นเกลียวนะเพื่อนเนาะ นะยังดีเลย บอกคงไม่ใช่ลูกปืนนะเพื่อนเนี่ย คงจะเป็นบูท อะไรพอดีเนี่ย เป็นเกลียวน็อตเลยนะอัดแล้วก็มีน็อตสลักอัดขวางทำยังดีเพื่อนคันนี้เนี่ยแน่นอนเลยดูดิ แป้นสร้างเลยหัวโลกก็แน่นอนเลยใหญ่เลย เนี่ยหัวกระตกเลยเพื่อนเนี่ย ใหญ่เบ้อเลย แน่นอนเลย
มาช่วยไง
สลักจะเลดนะเพื่อน
แต่ชาติไหน
มันปืนใหญ่คู่นะ เห็นนะ
แต่แล้วเขาก็รอแต่ชาติเขาไปทำงานเขาอะ
เยอะนะเพื่อนคันนี้ ดูบนรถนะ
หัวอยู่ตรงนี้แปลว
นี่นะ รถมันเยอะเลยเพื่อนเนี่ย
เห็นเขาพูดอยู่ตรงที่มีป่ามันตรงที่ว่าเราเลี้ยวขวาที่จะไปโผล่
ของดีๆนะมัน อันนี้ปิดท้ายแล้ว
ไอ้ของพับอ่ะ
อันนี้ก็เยอะนะเพื่อนหน้านี้นะเนี่ยหน้านี้ก็เยอะเนี่ย
เข้าซอยหมู่บ้านไปเนี่ย
คันที่ใช้กระแบแบกนะนี่ก็เยอะแล้ว
มันเขาตรงนั้นแล้วมันมีล็อกนึงเขายังไม่ทำเขา
อยู่อีกเยอะนะเนี่ยแถวหนาตึกนะเพื่อนเนี่ยถึงน้อท้ายเนี่ย หมูสองก็ไม่เยอะเท่าไหร่เพื่อน แล้วคันที่ออกไปก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
นั่นกับมันเขาน่ะ
จะหมดแล้วเพื่อนเนี่ย
ร้อยกว่า
เหลือไม่กี่กองนะคันนี้ เรื่องคัน สองคันนี้จะเยอะ เยอะมากเลยเนี่ย เพื่อนออกกันนะ มานะ เข้าละลันเลยเพื่อน เพื่อนฟรีฟรีช่วงนี้ นี่นะเพื่อนนะ แพ้นะเพื่อน เพื่อนติดตรงนู้นนะตามอยู่อีก สุด ทางเริ่มสุดเลยนะ ทางเฉพาะด้วยอ่ะ เพื่อน คันหน้าขวาง อ๋อ มีข้างหน้าจอดอยู่งี้อีกพอดีนะเพื่อนเนี่ย เดี๋ยวไปดูนะเดี๋ยวขยับคันหน้า <laughs> เหมือนแบบสุดไปเลยนะ คือน่าจะเอาคันหน้าขยับออกนะเนี่ยนะ
เร็วเลยเร็วเลย เร็วเลยเร็วเลยเร็วเลย
ไปขึ้นถนนเลยนะเนี่ยคันนี้
หัวท่อดิ แต่อะไรหัวท่อ
ก็ออกมา2คันนะ ยืนมาถนน2คันแล้วเพื่อนเหลืออีก2คันนะ นี่นั่นเพื่อน
มาเราก็ค่อยๆขยับ
ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
หักไปแล้ว